ต่อไป Test and Go ไม่ต้องมีแล้วครับ จะเปลี่ยนเป็นดูว่ามีวัคซีนกับไม่มีวัคซีน ผู้ที่มีวัคซีนถ้าเดินทางเข้ามา หนึ่ง พฤษภาคมนี้ครับ เข้ามาผ่านระบบ Thailand Pass เหมือนเดิม โชว์หลักฐานการฉีดวัคซีนกับหลักฐานประกันสุขภาพประกันภัย เอาแค่หมื่นเหรียญพอนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ พอมาถึงไม่ต้องตรวจอะไรเลยครับ ให้ตรวจอยู่ก็คือ self เอ ที เค ถ้าพบเชื้อก็ไปรักษาตามที่ท่านมีประกัน ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนเราก็จะให้มาจองสำหรับทำ เอ คิว ก็คือ quarantine เอาไว้ก่อนเลย ประมาณ ห้า วันแล้วก็ให้ออกไปได้ อันนี้บินทางอากาศมา อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่เดินทางผ่านแดนทางบก เน้นว่าจะเปิดเฉพาะจุดผ่านแดนถาวร ผู้มีสัญชาติไทยถ้ามีเอกสารฉีดวัคซีนมาก็เข้าได้เลยครับ แล้วก็ไปตรวจแบบ self เอ ที เค ไม่ต้องกักตัว ส่วนคนที่ไม่ได้รับวัคซีนก็ให้กักตัวใช้เป็น เอส คิว หรือ เอ คิว ตามที่ราชการกำหนดไว้ คนที่ไม่มีสัญชาติไทย กลุ่มคนประเภทที่ข้ามผ่านแดนมาแค่ สอง วัน สาม วันมาเนี่ยไม่ต้องผ่าน Thailand Pass นะครับ แล้วก็มีเอกสารฉีดวัคซีน ถ้าใช่ไม่ต้องมีประกันภัยเลย ก็เข้ามาในประเทศไทยได้
เสียงของนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคที่พูดถึงข้อผ่อนคลายผู้เดินทางเข้าประเทศที่จะเริ่มใช้หนึ่งพฤษภาคมนี้ภาพรวมถือว่าเป็นการเปิดประเทศเต็มรูปแบบที่ทำให้หลายคนเข้าใจว่านี่อาจเป็นการส่งสัญญาณว่าโรคโควิด สิบเก้า กำลังจะเปลี่ยนจากโรคระบาดที่แพร่กระจายไปทั่วโลกหรือ pandemic ที่เป็นมากว่า สอง ปี กลายเป็นโรคประจำถิ่นหรือ endemic แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวไว้หลังการประชุมสบคเมื่อวันศุกร์ว่า
ยังไม่ได้พูดถึงตรงนี้เราพูดถึงเราจะมีมาตรการในการที่จะปลดล็อกในการเข้าประเทศอย่างไรเพราะฉะนั้นการที่จะไปเป็นโรคประจำถิ่นอะไรเดี๋ยวก็ว่าอีกทีเนาะวันนี้เราก็ฟังความคิดเห็นของต่างประเทศเข้ามาด้วยเท่าที่ผมฟังมาจากต่างประเทศเขาก็ชื่นชมในมาตรการของเรามาโดยตลอดถึงแม้เราจะมีการติดเชื้อแต่เขาดูในเรื่องของมาตรการรองรับของเราอะไรของเราการรักษาหายนะแล้วที่ผู้มีการรุนแรงมันก็ลดลงมาเรื่อยๆตามลำดับความพร้อมของระบบรักษาพยาบาลอันนี้ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกส่วนราชการรวมทั้งประชาชนอสมต่างๆที่ช่วยกันทำให้ประเทศไทยมีความปลอดภัยได้ถึงขณะนี้ถือว่าดีกว่าหลายประเทศที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะทุกประเทศก็ชื่นชมแล้วก็จะขอความร่วมมือมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันทางด้านสาธารณสุขกับเราอันนี้คือโอกาสของเราแล้วล่ะนะ
แม้ที่ประชุมสบคจะยังไม่ได้มีการหารือกันเรื่องการปรับโรคโควิดสู่โรคประจำถิ่น แต่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติที่มีตัวแทนจากทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์และสาธารณสุขทั้งจากเครือข่ายโรงพยาบาลกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือ ยู โฮสเน็ต จากโรงพยาบาลเอกชนผู้แทนสภาวิชาชีพและองค์กรอิสระร่วมกันพิจารณาประเด็นนี้ล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยหลักเกณฑ์และค่าเป้าหมายเบื้องต้นที่จะใช้เป็นแนวทางพิจารณาให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น เช่น มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น รายต่อวัน อัตราป่วยเสียชีวิตน้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง การเข้ารักษาในโรงพยาบาลน้อยกว่าร้อยละ สิบ และประชาชนมีภูมิต้านทานเพียงพอ ครอบคลุมมากกว่าร้อยละ แปดสิบ คาดการณ์เบื้องต้นบนพื้นฐานว่าสถานการณ์อยู่ในคาดการณ์และไม่มีเชื้อตัวใหม่ที่แรงกว่าร้ายกว่าเข้ามา ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ก็น่าจะพิจารณาเรื่องโรคประจำถิ่นกันได้ แต่ยังไม่ใช่เร็ววันนี้ เพราะจนถึงตอนนี้สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ทั่วโลกยังเปลี่ยนแปลงตลอด ส่วนไทยเองยังต้องรอลุ้นผลพวงจากสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งต้องใช้เวลาอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์กว่าจะทราบผล ถึงตอนนั้นจึงจะเห็นว่าแนวโน้มควรจะต้องตัดสินใจเดินหน้าต่อไปอย่างไร นฤมล อุดมพร รายงาน